ชีวิตต้องก้าวไปต่อทุกๆวัน เราเกิดมาทุกคนมีเป้าหมายในชีวิต ทุกคนมีจุดมุ่งหมายในชีวิต แต่ละคนก็จะแตกต่างกันไป แต่บางคนก็อาจจะไม่รู้เป้าหมาย ต้องค้นหาตัวเอง ใช้เวลานานในการค้นหา แต่บางคนก็รู้เป้าหมาย คนที่รู้เป้าหมายก็จะเดินทางได้สำเร็จเร็วเนาะ หลายครั้งเหมือนกับที่เราเดินทางไปทำงานหรือเดินทางทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย เหมือนวันนี้ครูถาได้มาออกกำลังกาย มาดูว่าเส้นทาง ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่แวะข้างทาง วันนี้ครูถามากับแฟนนะคะ อ้าว เดินทางมาไปด้วยกันเดินอยู่ด้วยกัน แต่ครูถาก็แวะตรงนั้นทีตรงนี้ที แล้วปรากฏว่าเขาไปไม่เห็นหลังแล้ว นั่นแหละค่ะ ก็เลยฉุดคิดขึ้นมาได้ว่า ในขณะที่เราเดินทาง ในขณะที่เราทำงาน ถ้าเราจิตวอกแวก จิตใจเดินไปตรงโน้นที เดินไปตรงนี้ที ไม่มีโฟกัส ไม่มีเป้าหมาย ถ้าเกิดว่าเราแวะข้างทาง ยิ่งแวะนาน เวลามันก็ยิ่งผ่านไปเร็วเนาะ แล้วมันก็จะทำให้เราเสียเวลา นั่นแหละค่ะ มันก็ฉุดคิดได้ว่าในขณะที่เราออกกำลังกาย ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจในการออกกำลังกายก็คือออกกำลังกายเดิน หรือว่าวิ่ง มันก็ใช้เวลาไม่นาน แต่ถ้าเกิดว่าเราแวะข้างทาง ไปชมสิ่งนั้นที ไปชมสิ่งนี้ที มันก็เสียเวลา เหมือนกับเราทำงานนั่นแหละค่ะ เราทำงานแล้วเราใจไม่จดจ่อกับงาน ก็เหมือนกันเลยค่ะ อันนี้ครูถาก็ได้ข้อคิดข้อหนึ่ง ก็คือเราจะทำอะไรก็ตาม ถ้าเราโฟกัส และทำมันเต็มที่ ไม่แวะข้างทาง จุดมุ่งหมายของเรามันก็สำเร็จได้เร็ว แต่ถ้าเกิดว่าเราแวะข้างทาง หรือสนใจคนรอบข้าง สนใจคำคนนั้นทีคนนี้ที หรือว่าเราใส่ใจจากสิ่งแวดล้อม ความสวยงามของข้างทาง หรือว่าอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะที่เดินทางนะ เราไปใส่ใจตรงนั้น มันก็เสียเวลา ฉะนั้นในการทำอะไรก็ตาม เราไม่เสียเวลา เราจะไม่เสียเวลากับสิ่งนั้น แค่เราเห็น เรารับรู้ แล้วก็เรียนรู้เพื่อจะก้าวไป ไม่ว่าปัญหาหรืออุปสรรคที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา ให้เราถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องเล็กน้อย และเราก็จะก้าวข้ามมันไปได้ค่ะ อุปสรรคปัญหาไม่มีผลต่อตัวเรา ถ้าก่อนนี้ครูถาเข้ามาตรงนี้นี่ มันจะมี ถนนหนทางไม่สะดวกสบายเนาะแต่ก่อนมันก็จะเป็นลูกรังนะตอนนี้ก็จะเป็นคอนกรีตแล้ว เราก็จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงแต่ก่อนในต้นไม้เต็มแต่นี้ก็เอาต้นไม้ออกแล้วก็ปลูกใหม่ เราก็จะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาให้ดีขึ้นคนเราก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราหยุดอยู่กับที่ เราก็จะไม่มีการพัฒนาในทุกๆเรื่องเราพร้อมที่จะพัฒนาและ เปลี่ยนแปลงเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นเสมอจริงไหมคะค่ะครูถาขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟังถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ให้พิมพ์ว่ามีประโยชน์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ